สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนตลอดปี 2567 สำหรับปี 2567 นี้ มีดาวใหญ่ย้ายราศีหนึ่งดวงได้แก่ดาวพฤหัสในวันที่ 30 เมษายน ระยะช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนทั้งด้านการงานและด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากๆสำหรับด้านการงานในปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานอยู่อย่างตลอดแต่อยู่ในทิศทางที่ดีและมีแนวโน้มที่จะเจริญรุ่งเรืองและมีโชคลาภที่เกิดจากด้านการงานทำให้ด้านการงานโดดเด่นและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สำหรับดาวพฤหัสหลังวันที่ 30 เมษายนโคจรสถิตภพวินาศแต่อยู่ในสภาวะที่สามารถจะผลักดันให้ด้านการงานไปสู่ทิศทางที่ดีได้ การงานด้านต่างประเทศจะดีอย่างมากๆสำหรับด้านการงานช่วงกลางปีและช่วงปลายปีอยู่ในสภาวะที่ชะลอตัวลงแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีอีกทั้งดาวที่โคจรในจักรราศีที่มีตำแหน่งดาวเป็นทั้งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์อีกหลายดวงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากสำหรับด้านการเงินก็อยู่ในทิศทางที่ดีมีโอกาสที่จะเกิดโชคใหญ่ด้านการเงินตลอดทุกๆเดือน ส่งผลให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความสุขและเบิกบานไปจนตลอดทั้งปี สำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีจะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรแก่ชาวลัคนาราศีเมถุน เชิญรับฟังคำพยากรณ์ได้ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนคือดาวจันทร์ ช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนสำหรับรายได้ด้านการเงินช่วงต้นปี 4 เดือนนี้ช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการงานเข้ามาอยู่อย่างตลอดและจะได้จับเงินก้อนใหญ่จากด้านการงานที่มีโอกาสจับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอีกทั้งธุรกิจด้านการหมุนเงินก็ดำเนินไปได้ด้วยดีสำหรับเดือนกุมภาพันธ์สภาวะด้านการเงินยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดสำหรับช่วงที่ดีที่สุดสำหรับการลงทุนด้านธุรกิจการเงินเดือนกุมภาพันธ์อยู่ในช่วงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์และวันที่ 18 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ สองช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับด้านการลงทุนด้านธุรกิจการเงิน คิดจะร่วมหุ้นลงทุนใดๆใช้ช่วงนี้ครับ สำหรับเดือนมีนาคมด้านการเงินยังส่งผลดีอยู่ไม่ขาดส่วนใหญ่มักจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการงานช่วงที่ดีที่สุดสำหรับการลงทุนด้านธุรกิจการเงินในระยะนี้คือวันที่ 8 มีนาคมถึงวันที่ 13 มีนาคม และวันที่ 17 มีนาคมถึงวันที่ 20 มีนาคมทั้งสองช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับการลงทุนด้านธุรกิจการเงินช่วงเดือนเมษายนระยะนี้รายได้ด้านการเงินยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องช่วงที่ดีที่สุดสำหรับการลงทุนด้านธุรกิจการเงินการเสี่ยงโชคหรือการหมุนเงินคือช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 10 เมษายนและวันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 16 เมษายนสำหรับช่วงต่างๆที่กล่าวไว้นี้ของแต่ละเดือนคือช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพที่ดีคือภพสุภะภพกัมมะและภพลาภะ และช่วงที่สองคือดาวจันทร์โคจรสถิตภพตนุและภพกดุมภะภพแห่งการเงินช่วงนี้การลงทุนด้านการเงินมักจะประสบผลสำเร็จและมีโชคลาภด้านการลงทุนเป็นอย่างดีอีกทั้งช่วงดังกล่าวนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด สร้างรายได้และผลประโยชน์เป็นอย่างสูงดังหวัง สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมรายได้ด้านการเงินยังอยู่ในสภาวะที่ดีอย่างต่อเนื่องมาจากเดือนเมษายน ช่วงนี้ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพวินาศทำให้มักจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือจากต่างประเทศหรือรายได้ด้านการเงินจากการที่ไปทำงานยังต่างประเทศหลังวันที่ 21 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายนรายได้ด้านการเงินจะดีขึ้นเป็นอย่างมากกว่าเดิมโชคลาภด้านการเงินมักจะมีอยู่เสมอๆช่วงที่ดีที่สุดสำหรับการลงทุนด้านธุรกิจการเงินเดือนพฤษภาคม คือระยะวันที่ 2 ถึงวันที่ 7 พฤษภาคม และวันที่ 10 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 พฤษภาคม ทั้งสองช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่จะลงทุนด้านธุรกิจการเงิน สำหรับช่วงที่ดีที่สุดของเดือนมิถุนายนคือระยะวันที่ 1 มิถุนายนถึงวันที่ 4 มิถุนายนและวันที่ 7 มิถุนายนถึงวันที่ 11 มิถุนายนสำหรับช่วงที่ดีที่สุดของเดือนกรกฎาคมคือระยะวันที่ 4 กรกฎาคมถึงวันที่ 8 กรกฎาคมและวันที่ 25 กรกฎาคมถึงวันที่ 28 กรกฎาคมสำหรับช่วงที่ดีที่สุดของเดือนสิงหาคมคือวันที่ 1 สิงหาคมถึงวันที่ 4 สิงหาคมและวันที่ 19 สิงหาคมถึงวันที่ 24 สิงหาคม ช่วงที่ดีที่สุดของแต่ละเดือนคือช่วงที่มีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดและเป็นช่วงที่ธุรกิจด้านการหมุนเงินดำเนินไปได้ด้วยดีสรุปด้านการเงินช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมช่วงนี้สภาวะด้านการเงินยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องทั้งโชคลาภด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะโชคด้านการเงินที่มาจากด้านธุรกิจการหมุนเงินและโชคลาภด้านการเงินที่มาจากธุรกิจด้านการงานยังส่งผลดีแก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องช่วงที่ดีที่สุดสำหรับการลงทุนด้านธุรกิจการเงินระยะ 4 เดือนนี้สำหรับเดือนกันยายนช่วงที่ดีที่สุดคือวันที่ 15 กันยายนถึงวันที่ 21 กันยายนและช่วงวันที่ 24 กันยายนถึงวันที่ 27 กันยายนสำหรับช่วงที่ดีที่สุดของเดือนตุลาคมคือช่วงวันที่ 13 ตุลาคมถึงวันที่ 18 ตุลาคมและวันที่ 21 ตุลาคมถึงวันที่ 25 ตุลาคมสำหรับช่วงที่ดีที่สุดของเดือนพฤศจิกายนคือวันที่ 9 พฤศจิกายนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนและวันที่ 8 พฤศจิกายนถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนสำหรับช่วงที่ดีที่สุดของเดือนธันวาคมคือช่วงวันที่ 6 ธันวาคมถึงวันที่ 11 ธันวาคมและวันที่ 15 ธันวาคมถึงวันที่ 19 ธันวาคมช่วงวันและเวลาที่กล่าวไว้นี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆเดือนการลงทุนธุรกิจด้านการเงินและรายได้ด้านการหาเงินจะดีเป็นอย่างมากทั้งนี้เพราะดาวจันทร์เป็นดาวที่โคจรเร็วโคจรครบ 12 ราศีภายใน1 เดือนดังนั้นรายได้ด้านการเงินมักจะมาจากความหมายของภพต่างๆที่ดาวจันทร์โคจรผ่าน สำหรับช่วงที่กล่าวไว้จึงเป็นช่วงที่ดีที่สุดสรุปด้านการเงินช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนคือดาวพฤหัส ช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน ระยะตลอด4 เดือนนี้ดาวพฤหัสดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นอุดมเกณฑ์ซึ่งส่งผลดีด้านการงานเป็นอย่างมากช่วงนี้เจ้าชะตาจะโชคดีมีงานทำอยู่ไม่ขาด การลงทุนด้านธุรกิจการงานมักจะมีโชคอยู่อย่างตลอด ด้านการงานจะทำการงานอย่างสะดวกสบายและเรียบร้อยอีกทั้งยังมีเพื่อนฝูงมิตรสหายผู้ร่วมงานที่ดีและมักมีโอกาสได้พบกับผู้ใหญ่ระดับสูงหรือผู้ที่มีอำนาจสูงในด้านการงานส่งผลให้มีงานใหญ่ที่มีรายได้สูงเข้ามาอยู่อย่างตลอด อีกทั้งจะมีงานใหญ่เป็นงานพิเศษที่นอกเหนือไปจากงานหลักสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างมาก ชาวลัคนาราศีเมถุนท่านใดที่ตกงานกำลังหางานทำหรือกำลังสมัครงานจะได้งานที่ดีทำดังหวังในช่วงนี้ครับ สำหรับนิสิตนักศึกษาด้านการศึกษาจะประสบผลสำเร็จด้านการศึกษาเป็นอย่างดีและมักจะมีโชคด้านการศึกษาอยู่เสมอๆอาจจะโชคดีได้ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ สรุปช่วง4 เดือนนี้ ระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนด้านการงานของชาวลัคนาราศีเมถุน โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม วันที่ 30 เมษายนดาวพฤหัส ดาวแห่งการงานย้ายราศีเข้าสู่ราศีพฤษภ โคจรสถิตภพวินาศ ระยะช่วงต้นเดือนพฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 21 พฤษภาคม ระยะนี้การลงทุนธุรกิจการงานด้านต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จด้านผลงานเป็นอย่างมาก งานที่เหมาะในช่วงนี้ถ้าได้ทำงานเกี่ยวกับด้านการเคลื่อนย้ายงานที่เกี่ยวกับด้านการขนส่งงานที่เกี่ยวกับด้านการทุบทำลายเช่นการรื้อตึกหรือรื้อถนนรื้อสะพานแล้วสร้างขึ้นมาใหม่ หรือการรื้องานเก่าๆที่เสียหายแล้วขึ้นมาทำใหม่หรืองานที่ทำในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมจะส่งผลดีด้านการงานเป็นอย่างมาก หลังวันที่ 21 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายน ช่วงนี้ดาวศุกร์เจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรทำให้ภพวินาศไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลให้ด้านการงานดีขึ้นมากกว่าเดิมเป็นอย่างมากและมักมีโชคด้านการลงทุนในธุรกิจด้านการงานมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่เสมอๆ ทั้งนี้เพราะดาวศุกร์อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพฤหัสเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ส่งผลให้ช่วงนี้การลงทุนด้านธุรกิจการงานดำเนินธุรกิจไปได้ด้วยดีหลังวันที่ 14 มิถุนายนไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคมสรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะนี้ด้านการงานด้านต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างถิ่นแดนไกลหรือไปทำงานต่างประเทศจะเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากช่วงหลังวันที่ 5 ธันวาคมดาวศุกร์เจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชค ทำให้ระยะนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่รอดพ้นจากหายนะทั้งปวงอีกทั้งยังส่งผลดีด้านการงานทำให้ช่วงเดือนธันวาคมนี้ด้านการงานเจริญรุ่งเรืองขึ้นมากกว่าเดิมธุรกิจด้านการงานด้านต่างประเทศยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนระยะปลายปีช่วงเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนคือดาวพฤหัส ช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนโคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นอุดมเกณฑ์ช่วงต้นปีระยะวันที่ 1 ถึงวันที่ 20 มกราคม ดาวแห่งคู่ครองความรักจะดีอย่างมากๆแต่สำหรับคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วเจ้าชะตามักจะโชคดีด้านความรักอยู่เสมอๆเจ้าชะตาช่วงนี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นที่หมายปองของเพศตรงข้ามเป็นอย่างมากและคู่ครองคนรักและเพศตรงข้ามจะนำโชคลาภมาให้ ระยะวันที่ 20 มกราคมถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ช่วงนี้สำหรับคนโสด ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะมีโชคได้พบรัก จะเป็นรักแท้คู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อน เป็นรักแท้ที่ยั่งยืนซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน และเป็นความรักที่ราบรื่น โดยปราศจากอุปสรรคและปัญหาใดขัดขวาง ถ้าได้แต่งงาน ชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่น มีความสุขอุดมไปด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงาน ระยะวันที่ 9 มีนาคมถึงวันที่ 2 เมษายน ช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงครับที่ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองคนรัก จะได้พบรัก จะเป็นคนที่เทิดทูนและบูชาความรักเหนือสิ่งอื่นใด จะยากดีมีจนก็ไม่เป็นอุปสรรคหรือข้อรังเกียจใดๆทั้งสิ้น เป็นรักแท้ที่ยั่งยืนและไม่ทอดทิ้งกัน ผู้ที่ได้พบจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติ ถ้าได้แต่งงานแล้วจะเจริญด้วยทรัพย์สินเงินทอง หรืออาจจะได้ไปลงหลักปักฐานยังต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ด้านความรักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้นกว่าเดิม ความรักจะสดใสหวานชื่น ข้อขัดแย้งใดๆที่เคยบาดหมาง จะกลับคืนดีกันเหมือนเดิม อีกทั้งจะร่วมมือกับคู่ครองคนรักทำมาหากินสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างมาก ส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักมีความสุขสดชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี ไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายน สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนช่วงต้นปี ระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม วันที่ 30 เมษายน ดาวพฤหัสดาวแห่งคู่ครองความรักย้ายราศี โคจรสถิตภพวินาศ ระยะนี้ดาวแห่งคู่ครองความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดี เพราะดาวโคจรสถิตภพวินาศ ระยะนี้ถ้าอยู่ห่างๆกันไว้บ้างก็จะดีอย่างมากครับสำหรับคนโสด ดาวแห่งความรักช่วง 4 เดือนนี้ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีครับ แต่ถ้าพบใครสักคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต จะเป็นคนต่างถิ่นหรือเป็นคนที่เคยรู้จักและอยากจะมาเป็นแฟน หรือเป็นคนที่อกหักมา ถ้าพบรักที่เป็นคนแปลกหน้า ควรหาข้อมูลและดูใจกันให้ดี อาจเกิดปัญหาขึ้นภายหลังได้ สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้เหมาะที่จะไปท่องเที่ยวพักผ่อนด้วยกันยังต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศจะส่งผลดีด้านความรักเป็นอย่างมาก ระยะ4 เดือนช่วงกลางปีสำหรับคนโสดดาวแห่งคู่ครองความรักยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยจะดีครับแต่สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วความรักจะดำเนินชีวิตรักและครอบครัวไปตามปกติอาจจะมีการระหองระแหงกันอยู่บ้างแต่ก็เป็นธรรมดาของชีวิตรักประจำวันชีวิตรักอาจจะจืดจางลงอยู่บ้างแต่ก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีไม่ถึงขั้นเลวร้ายถ้ารักษาอารมณ์และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่เสมอๆก็จะผ่านปัญหานี้ได้อย่างไม่ยากครับ สรุปด้านคู่ครองความรักช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีปานกลางครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมสำหรับคนโสดระยะวันที่ 9 พฤศจิกายนถึงวันที่ 5 ธันวาคมดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีช่วงนี้จะได้พบรักแท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อนเป็นความรักที่ราบรื่นโดยปราศจากอุปสรรคและปัญหาใดขัดขวางคนที่ได้พบจะมีฐานะดีเป็นหลักเป็นฐานและให้ความรักเข้ากันได้กับญาติพี่น้องของเจ้าชะตาเป็นอย่างดี คนที่ได้พบถ้าเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนจะดีเป็นอย่างมากถ้าได้แต่งงานชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานและจะได้อยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านความรักจะพัฒนาและมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งขึ้นมากกว่าเดิม เรื่องราวร้ายๆต่างๆที่เคยสร้างปัญหาต่อกันจะทำความเข้าใจและคืนดีกันได้ในช่วงนี้ สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมก็ยังนับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมถุนคือดาวอังคารระยะต้นปีช่วงเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน ระยะต้นปีนี้ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพปัตตนิภพมรณะภพสุภะและภพกัมมะ ช่วงที่ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพปัตตนิ ระยะวันที่1ถึงวันที่20 มกราคม ระยะนี้ดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภมีตำแหน่งดาวที่เป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นราชาโชคและเป็นอุดมเกณฑ์ส่งผลให้ด้านโชคลาภช่วงนี้จะมีอยู่อย่างไม่ขาดโชคลาภใหญ่ด้านธุรกิจการงานมักจะมีอยู่เสมอๆอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจต่างๆจะกลับกลายมาเป็นมิตรทำให้เกิดโชคลาภใหญ่อย่างไม่คาดคิดอยู่บ่อยครั้ง ระยะที่ดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ตำแหน่งดาวราชาโชค ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีความขยันขันแข็งเป็นอย่างมาก มักจะมีโชคใหญ่เข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดทั้งโชคด้านธุรกิจการงานและธุรกิจการเงิน อีกทั้งจะมีโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศและอาจจะมีโชคใหญ่ด้านมรดกพินัยกรรมระยะช่วงที่ดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพสุภะ ระยะนี้จะมีโชคที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และโชคลาภด้านทรัพย์สินเงินทองอีกทั้งจะมีโชคลาภที่เกิดจากการเดินทางไกลหรือโชคลาภที่มาจากต่างประเทศและจะมีโชคได้มิตรสหายที่ดีในต่างถิ่นต่างแดน อีกทั้งยังจะมีโชคที่ผู้ใหญ่และผู้บังคับบัญชาหรือผู้ที่มีอำนาจสูงกว่าในด้านธุรกิจต่างๆให้ความช่วยเหลือและอุปถัมภ์เป็นอย่างดี ระยะที่ดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพกัมมะช่วงนี้โชคลาภด้านการงานจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดสำหรับการลงทุนด้านธุรกิจการงานของชาวลัคนาราศีเมถุน ระยะนี้ถ้าได้ร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนหลายๆคนจะโชคดีและประสบผลสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์สูงดังหวัง อีกทั้งโชคลาภด้านการงานมักจะมีอยู่เสมอๆตลอด4 เดือนช่วงต้นปีนี้ด้านโชคลาภส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมถุนช่วงต้นปี ระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม ช่วงนี้ระยะหลังวันที่ 23 เมษายนต่อเนื่องจากช่วงต้นปี ถึงวันที่ 2 มิถุนายน ดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพกัมมะ ช่วงนี้โชคลาภด้านการงานจะมีอยู่อย่างไม่ขาด และมักโชคดีด้านการลงทุนและผลงานด้านการงานอยู่เสมอๆ อีกทั้งจะมีงานพิเศษที่มีรายได้สูงนอกเหนือไปจากงานหลัก สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างสูง ระยะหลังวันที่ 13 กรกฎาคมถึงวันที่ 26 สิงหาคม ดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพวินาศ ช่วงนี้จะมีโชคลาภจากการดำเนินธุรกิจด้านต่างๆในต่างประเทศหรือต่างถิ่นแดนไกล โชคลาภที่ได้มามักจะเป็นโชคใหญ่แต่ข้อควรระวังด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภช่วงนี้ให้พึงระวังมิตรสหายบางคนอาจนำความเดือดร้อนมาให้ดังนั้นด้านทรัพย์สินเงินทองที่ได้มาควรเก็บรักษาให้ดีจะให้ใครกู้หนี้ยืมสินควรพิจารณาอย่างรอบคอบอาจส่งผลเสียหายในที่มาของโชคลาภหรือการถูกขัดลาภได้ สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมถุนช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับด้านโชคลาภช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะวันที่ 26 สิงหาคมต่อเนื่องมาจากช่วงกลางปีถึงวันที่ 19 ตุลาคม ดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพตนุ ช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่โชคดีเสมอๆมักจะมีเพื่อนฝูงไปมาหาสู่อยู่เป็นประจำและมักจะนำโชคลาภมาให้ทั้งด้านธุรกิจการเงินและธุรกิจการงานอยู่อย่างไม่ขาด โชคลาภที่ได้มาส่วนใหญ่มักเกิดจากความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาอีกทั้งยังจะมีโชคลาภที่มาจากด้านรายได้พิเศษในธุรกิจต่างๆหลังวันที่ 19 ตุลาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิดช่วงนี้ด้านโชคลาภด้านการเงินและโชคลาภด้านการงานชะลอตัวลง เพราะดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิดส่งผลให้โชคลาภมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวและตกต่ำลงแต่การที่ดาวอังคารโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนแห่งการงานเป็นคู่สมพล ส่งผลให้ด้านโชคลาภยังให้ผลดีแก่เจ้าชะตาถึงโอกาสโชคลาภใหญ่จะยังไม่มีเกณฑ์แต่ก็ทรงตัวอยู่ได้ไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมถุนช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ